เห็นไหม เห็นน้ำตก เห็นน้ำตก สวยจังเลยนะน้องพลอยเนาะ ตัดหญ้า ตัดหญ้ามาแล้ว ตัดหญ้า น้อยไหม ธุรกิจพลังงานเนาะ เห็นไหม โอ้ บัฟฟาโลสวยจังเลย กระบาย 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 ว้าว สวยเลย สวยเลย ไหนลูกให้หนูดูหน่อย โอ้ สวยจังเลย ว้าว ตัวสีดำ วากิว ยิ้มหน่อย ยิ้ม โอ้ สวยจังเลย Beautiful. สวยจังเลย โอ้ น่าดูจังเลย สวยจังเลย Beautiful, beautiful. โอ้ย งามจังเลย อยากเล่นไปเล่นน้ำจังเลย โอ้ น้ำตก เดี๋ยวมาปิกนิกเนาะ มาปิกนิก เอาเสื่อมานั่งดูน้ำตกเนาะ เย็นๆ พลอยนั่งลงลูก นั่งลง โอ้ สวยจังเลย สวย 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 น้ำตกครับผม น้ำตก อ๋อ โอ้ ว้าว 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 สวยมากเลยน้องพลอยเนาะ สวย นั่งนิ่งๆ นะ วากิวตัวดำครับผม ชาโลเล่นั่นตัวขาว กิวกับชาโลเล่ครับผม สวย สวย สวยมากเลย เอาไปเลี้ยงไหมน้องพลอย เอาไปเลี้ยงไหม เอาไหม บัวสีขาวสวยจังเลยน้องพลอยเนาะ ดอกบัวสีขาวเนาะสวยเนาะ บัวสีขาวครับบัวสีขาว ไหนสวยไหมสระบัวลูกเห็นไหมดอกบัวสีขาวไหม โอ้ ค่ะ ได้ไปไหนเนาะ ว้าว ตัวนะลูกสวยงั้นเลย ลูกเห็นไหมเห็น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  อันนี้2 เดือนนะครับผม2 เดือน ธุรกิจพลังงาน สวยด้วยนะเนี่ย ชาโลเล่ หลายตัวนะลูกเนาะหลายตัว เห็นน้ำหม้อน้อยไหม เตาถ่านครับเตาโบราณเห็นเตาโบราณไหมลูก กัปตันฟาร์มครับกัปตันฟาร์มงัววากิว ไข่หอยเชอรี่ครับผมไข่หอยเชอรี่ ช้างเขาล่มแล้วลูก